ครับสวัสดีท่านผู้ชม ผ่านเพจสภาผู้บริโภคทุกท่านนะครับวันนี้สภาผู้บริโภคนะครับเรามาที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับเรามาฟ้องคดีแบบกลุ่มนะครับกรณีรถยนต์เนต้านะครับ เอ่อเหตุที่สภาองค์กรผู้บริโภคมีการดำเนินการในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเอ่อที่ผ่านมาเรามีการรับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคเกี่ยวกับกรณีผู้ใช้รถยนต์เนต้านะครับที่มีปัญหาการใช้บริการของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายหรือเรื่องของการไม่มีอะไหล่รวมถึงรถที่มีปัญหาของความชำรุดบกพร่องนะครับซึ่งตอนนี้สภาองค์กรผู้บริโภคก็มีผู้เสียหายที่ร้องเรียนมากกว่าสองร้อยรายนะครับเข้ามาที่สภาแล้วก็ที่ผ่านมาเรามีการดำเนินการที่จะให้เกิดการแก้ไขปัญหานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทางบริษัทไม่ได้ดำเนินการนะครับก็เลยเป็นที่มาของการฟ้องคดี เพื่อผู้บริโภคในวันนี้นะครับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับในฐานะผู้แทนผู้บริโภคนะครับก็มีการดำเนินการในการฟ้องคดีร่วมกับผู้เสียหายที่มาร่วมกันในวันนี้ทั้งหมดมากกว่า ยี่สิบ ท่านนะฮะที่มาร่วมกันนะครับซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดของการดำเนินคดีนะครับอยากให้ทางพี่สมชายอามีนนะครับทนายความนะครับได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับผมเชิญครับ
ครับ ในกรณีของการฟ้องคดีคดีนี้นะครับหลังจากที่ทางสภาองค์กรเนี่ย รับเรื่องร้องเรียนที่ว่าสองร้อย สองร้อยกว่ารายที่ที่แจ้งเข้ามาแล้วก็มาตรวจสอบว่านอกจากนี้แล้วเรายังพบว่ามันไม่ใช่มีผู้เสียหายเพียงแค่สองร้อยกว่าราย จากการตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันมีคนที่ซื้อรถไปแล้วจดทะเบียนไปแล้วเนี่ยประมาณเป็น สองหมื่น กว่ารายขึ้นไปเพราะงั้นเรามองว่าการฟ้องคดีเพื่อที่จะประโยชน์สาธารณะประโยชน์กับผู้คุ้มครองผู้บริโภคทุกคนเนี่ยควรจะเป็นการออกแบบการฟ้องคดีแบบแบบแบบกลุ่มแบบ class action หมายถึงว่าเป็นการฟ้องคดีโดยการใช้ตัวแทนที่เป็นโจทก์เพียง ห้าหก คนแล้วก็ฟ้องคดีแทนสมาชิกกลุ่มก็หมายถึงว่าผู้บริโภคที่ หลงเชื่อเข้าไปซื้อรถยนต์ยี่ห้อนี้แล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ การฟ้องแบบนี้มันจะเป็นทำให้ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้คนที่ คนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมที่ถ้าเกิดต้องไปฟ้องคดีเป็นเดี่ยวๆเนี่ยก็มีปัญหาได้ในการดำเนินคดีเพราะงั้นเลยใช้วิธีการว่าฟ้องผ่านตัวแทนกลุ่มจะสะดวกกว่านะครับ เมื่อเราตกลงกันแล้วว่าจะเป็นการฟ้องคดีแบบกลุ่มนะครับแล้วก็ มีการประชุมร่วมกันเพื่อที่จะหาคนที่จะเป็นตัวแทนในการฟ้องคดีครั้งนี้นะครับซึ่งคนที่จะเป็นตัวแทนนั้นจะต้องเป็นคนที่ทั้งหกที่ ที่เป็นตัวแทนเนี่ยต้องมีลักษณะที่ว่าครอบคลุมสมาชิกกลุ่มทุกคนด้วยนะครับกรณีนี้คือได้คนที่เป็นตัวแทนโจทก์ทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะครับรวมกับสภาองค์กรผู้บริโภคเพราะว่าสภาองค์กรนี้มีอำนาจการฟ้องคดีแทนผู้บริโภคได้อยู่แล้วตามกฎหมายนะครับเพราะงั้นเราก็ใช้โจทก์ฟ้องคดีทั้งหมดเนี่ยหกคนนะครับซึ่งโจทก์แต่ละคนเนี่ยก็จะครอบคลุมลักษณะของการใช้รถอาจจะแตกต่างกันก็ได้เป็นการฟ้องคดีแบบกลุ่มนะครับส่วนจำเลยที่เราฟ้องเนี่ยก็มองว่า ผู้ประกอบการนะครับตั้งแต่ผู้ที่นำเข้าผู้ที่ผลิตและผู้ที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย มันต้องรับผิดร่วมกันนะครับก็เลยมีการฟ้องคนที่เป็นจำเลยก็คือบริษัททั้งทั้งสามบริษัทรวมถึงเรามองว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยมันปรากฏข้อเท็จจริงว่ากรรมการของบริษัทจำเลยที่หนึ่งที่สองซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้นำเข้าเนี่ยนะครับ เป็นคนคนเดียวกันแล้วก็มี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 อำนาจในการกำกับควบคุมดูแลโดยตรงก็เลยมีการฟ้องให้กรรมการรับผิดเป็นการส่วนตัวด้วยเป็นจำเลยที่สี่นะครับ
เอออยากทราบว่าหลังจากเนี้ยค่ะเอ่อกระบวนการในการแบบฟ้องร้องคดีมันจะเริ่ม
ครับ หลังจากวันนี้เรายื่นฟ้องคดีแบบกลุ่มแล้วก็ยื่นคำร้องขออนุญาตฟ้องคดีแบบกลุ่มไปแล้วนะครับศาลก็จะมีการนัดไต่สวนครั้งแรกในวันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเวลา เก้านาฬิกานะครับเป็นการไต่สวนว่าคดีเนี่ยศาลสามารถจะรับฟ้องเป็นแบบกลุ่มได้หรือไม่ นั่นก็หมายถึงว่าทางทางทีมทนายจะต้องนำตัวของ ผู้ที่เป็นโจทก์ในการฟ้องคดีทั้งหกคนนะครับแล้วมามามาขึ้นศาลไต่สวนแล้วก็ชี้ให้เห็นว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในวงกว้างอย่างไรแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันคล้ายคลึงกันอย่างไรนะครับเพื่อศาลจะพิจารณาว่าจะรับฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่มได้หรือไม่นะครับพอหลังจากที่ศาลรับฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่มสมมุตินะครับ กฎหมายก็ให้สิทธิ์ในกรณีของคู่คู่ความตรงข้ามคือจำเลยสามารถที่จะอุทธรณ์คำสั่งการรับฟ้องคดีแบบกลุ่มได้นะครับคดีนี้การรับฟ้องคดีแบบกลุ่มมันจะไปสิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์เมื่อศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าคดีนี้สามารถรับฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่มได้นะครับต่อไปก็จะไป เข้าสู่กระบวนการการพิจารณาต่อสู้คดีต่อไปนะครับแล้วถามว่านานไหม <laughs> อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตว่ากระบวนการในการไต่สวน คำร้องขออนุญาตฟ้องคดีแบบกลุ่มเนี่ยใช้เวลานานไหมนะครับก็คาดว่าน่าจะมีการไต่สวนคำร้องได้ภายใน ภายในไม่เกินเดือนธันวาคมปีนี้แน่นอนเพียงแต่ว่าพอศาลมีคำสั่งออกมาแล้วไม่ว่าในทางใดทางหนึ่งนะครับศาลรับฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่มหรือศาลไม่รับฟ้องคดีแบบกลุ่มนะครับคู่ความทั้งสองฝ่ายก็มีโอกาสที่จะโต้แย้งคำสั่งศาลได้ก็ต้องนำขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์นะครับพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็ ระยะเวลาที่อยู่ที่ศาลอุทธรณ์ก็ไม่น่าจะเกินสักประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนน่าจะเป็นไปได้นะครับประมาณนั้นนะครับอืม
อยากให้ผู้เสียหายอะค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ให้เล่า
เราเล่านิดหนึ่งครับว่าตอนเนี้ยเรามาฟ้องคดีวันเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วเราอยากให้ทางบริษัทรับผิดชอบยังไงบ้างครับเชิญ
ครับ เนื่องด้วยปัญหาการให้บริการหลังการขายครับที่ไม่ค่อยดูแลลูกค้าแล้วก็ให้บริการหลังการขายอย่างไม่ตรงไปตรงมาครับก็อยากให้ทางบริษัทนะครับออกมา take action บ้างในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับหรือออกมาอย่างน้อยครับช่วยออกมาพูดคุยหรือดูดูแลในส่วนนี้ครับแล้วก็ความรู้สึกที่ได้มาฟ้องวันนี้ก็คือเหมือนว่า เนื่องจากเราสู้กันมานานมากเลยครับต้องขอบคุณ ที ซี ซี มากๆเลยครับที่ว่าเป็นคนรับเรื่องยื่นฟ้องแล้วก็ดูแลเสียงเล็กๆของพวกเราอะครับ ครับ
ผู้เสียหายท่านใดอยาก
ท่านอื่นมีใครอยากเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับมาด้านหน้ามาด้านหน้า คุณแจ็คก็ได้ แจ็ค เชิญด้านหน้า เอาเลย
ครับ เพิ่มเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ได้อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรียกร้องการเจรจาพูดคุยกันมา นานมากๆแล้วนะครับกับผู้เสียหายที่เดือดร้อนในเรื่องอไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการหลังการขายเองก็ดีนะครับในเรื่องของ เข้าใจว่าชำรุดบกพร่องหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ดีนะครับมีการเรียกร้องเนี่ยให้เข้ามาคุยตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่แรกๆหลายเดือนแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นกิจจลักษณะมีการขอร้องมีการทำจดหมายขอเรียกร้องไปก็ ค่ายรถก็ยังไม่ตอบกลับก็ยังไม่อะไรจนมาถึงทุกวันนี้ครับก็คือ ก็อยากจะ ให้มาคุยเป็นครั้งสุดท้ายมั้งครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่มนะคืออยากจะเพิ่มประเด็นเรื่องของ
เชิญครับ
ค่าเสียหายที่เราเรียกร้องในคดีนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา เรียกร้องค่าเสียหายในคดีนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณสักห้าประเภทนะครับประเภทแรกเราเรียกว่าค่าเสียหายต่อทรัพย์สินก็คือความชำรุดบกพร่องของรถยนต์ก็เรียกเป็นค่าซ่อมค่าอะไหล่ที่เกี่ยวเนื่องประมาณนี้นะครับว่ากรณีที่มีการใช้รถต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เร็วขึ้นแล้วเราต้องผู้บริโภคต้องเสียเงินเองอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเป็นค่าเสียหายเรื่องของความชำรุดบกพร่องของตัวรถยนต์นะครับก็เป็นค่าเสียหายประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองคือค่าเสียหายจากการ ขาดประโยชน์ในการใช้รถยนต์นั่นหมายถึงว่ารถเวลาไปไปจอดรอซ่อม ผู้บริโภคก็ไม่สามารถมีรถใช้ได้ก็เราก็ถือว่าตรงนี้เป็นค่าขาดประโยชน์ในการที่เราใช้รถเราจะเรียกเป็นอัตราค่าเช่าโดยทั่วปกติโดยทั่วไปในท้องตลาดว่าตอนนี้ที่ว่าเราไม่มีรถใช้เนี่ยเราต้องไปเช่ารถยนต์เนี่ยนะครับจะคิดอัตราวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามจำนวนวันที่เราต้องรอซ่อมประมาณนั้นนี่คือค่าเสียหายอีกประเภทหนึ่งนะครับ ค่าเสียหายประเภทที่สามเรามองว่าเป็นค่าเสียหายที่รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่ปลอดภัย ตรงนี้เราก็ว่าพอพอเราหลงเชื่อซื้อรถไปแล้วเนี่ยเราต้องไปจ่ายเงินดาวจ่ายค่าป้ายจ่ายค่าผ่อนค่างวดเรามองว่าตรงนี้ก็คือความเสียหายที่ผู้บริโภคได้รับเราก็สามารถที่จะเรียกร้องส่วนนี้ด้วยเรื่องของเงินดาวที่จ่ายไปแล้วค่าป้ายที่จ่ายไปแล้วรวมทั้งค่าผ่อนรถที่จ่ายไปแล้วด้วยเพราะถือว่า เราหลงเชื่อในการซื้อสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพประมาณนั้นนะครับ ค่าเสียหายที่สี่คือค่าเสียหายทางจิตใจ นั่นหมายถึงว่าผู้บริโภคที่ตั้งใจซื้อรถอาจจะเป็นรถคันแรกด้วยซ้ำไปของของบางคนถูกไหม ก็หวังว่าเออรถไฟฟ้าจะประหยัดพลังงานสามารถขับไปนั่นนู่นนี่ได้แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยมัน ขับขับไปก็มีอาการดับ กลางอากาศก็มีนะครับมีปัญหานั่นนู่นนี่สารพัดทำให้คนที่ซื้อมาเนี่ยเกิดความเครียด ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะเลิกใช้รถเลยประมาณขนาดนี้เราถือว่าตรงนี้เป็นค่าเสียหายทางจิตใจนะครับแล้วก็เรียกให้กับสมาชิก โจทก์และสมาชิกกลุ่มทุกคนเป็นค่าเสียหายทางจิตใจซึ่งกฎหมายสามารถให้ได้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเรามองว่าการประกอบกิจการของบริษัทจำเลยทั้งทั้งสี่คนเนี่ยเป็นประกอบกิจการที่เอารัดเอาเปรียบสังคมนะครับก็เลยขอให้ ขอศาลเนี่ยมีการจ่าย ค่าเสียหายจำนวนสองเท่าของค่าเสียหายที่เราได้รับจริง นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหลักๆที่เราฟ้องไปรวมทั้งเรามองว่า ปัจจุบันเนี่ยรถคันนี้มันมีการขายไปแล้วมีการจดทะเบียนไปแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพัน กว่าคันนะครับในในในหลาย ในในหลายรุ่น
ครับ
เราก็มองว่ารถที่มัน ไม่ได้มาตรฐานมีปัญหาเรื่องการขับนะครับ มันก็ควรที่จะมีการเรียกรถทั้งหมดคืนมาทำการตรวจสอบตามกฎหมายก็สามารถเรียกร้องได้แต่นี่คือประเด็นที่เราเรียกร้องต่อต่อทางผู้ต่อทางผู้ประกอบการให้รับผิดชอบทางสังคมด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดคิดว่าคดีเนี้ยค่ะจะเป็นผลดีกับคนไทยยังไงแล้วก็คิดว่ามันจะกลายเป็นบรรทัดฐานให้กับเอ่ออย่างเช่นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าได้ไหม
อืม อืม
ครับ จริงๆในการดำเนินคดีนี้นะครับโดยสภาผู้บริโภคร่วมกับทางผู้เสียหายนะครับเราก็คิดว่าเราต้องการทำเป็นคดีตัวอย่าง
อืม
นะครับสำหรับผู้ให้บริการเนาะที่ผ่านมาเราอาจจะเจอเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่ไม่ปลอดภัยรถยนต์ชำรุดบกพร่องนะครับแต่กรณีนี้มีเรื่องของบริการหลังการขายที่ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้านะครับการดูแลเรื่องของอะไหล่ก็ดีเรื่องการซ่อมก็ดีหรือแม้แต่คุณภาพของรถนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องการให้เกิดการยกระดับมาตรฐานนะครับและในขณะเดียวกันสภาผู้บริโภคนะครับมีการผลักดันกฎหมายสำคัญนะครับก็คือร่างพระราชบัญญัติความรับผิดในความชำรุดบกพร่องของสินค้า
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ก็เข้าไปสู่การพิจารณาของทางสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
นะครับเราก็ผลักดันเพราะว่ากฎหมายเนี่ยจะทำให้เกิดการยกระดับความรับผิดในความชำรุดบกพร่องของสินค้านะมีบทสันนิษฐานของกฎหมายว่าทำไมในหกเดือนหรือหนึ่งปีถ้าสินค้ามีปัญหาเนี่ยกฎหมายจะสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นสินค้าชำรุดบกพร่อง
อืม อืม
นะครับสองก็คือสำหรับคนที่ซื้อสินค้าเงินผ่อนใช่ไหมครับมีการทำสัญญาเช่าซื้อ
อืม
นะครับอย่างรถยนต์เนี่ยก็เป็นสินค้าที่มักมีการทำสัญญาเช่าซื้อ
อืม อืม
เราก็จะเห็นได้ว่าหลายคนเนี่ยเอารถไปจอดที่อู่ ศูนย์
ครับ
แต่ไม่ได้ขับขี่แต่ก็ต้องผ่อนอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับมีภาระค่าใช้จ่าย
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะทำให้สินค้าที่ชำรุดบกพร่องเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องจ่ายนะครับเพื่อจะคุ้มครองผู้บริโภคระหว่างที่ไม่ได้ใช้สินค้านะครับ
อืม อืม
ทางสภาเองก็ผลักดันแล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนกฎหมายนี้ให้เกิดขึ้นโดยเร็วก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงผู้บริโภคที่อาจจะติดตามไลฟ์แล้วเขากำลังประสบปัญหาที่ไม่ได้มาในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับผู้บริโภคที่ติดตามทางเพจสภาผู้บริโภคหรือว่าตามช่องทางสื่อต่างๆนะครับถ้าเกิดได้ รับทราบข่าวในวันนี้นะครับท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับก็อยากให้ท่านร้องเรียนมาที่สภาผู้บริโภคนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีความคืบหน้าในการดำเนินการใดๆเนี่ยจะได้มีการสื่อสารกับทางตัวแทนผู้เสียหายแล้วก็กลุ่มผู้เสียหายนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าความเสียหายตอนนี้บางคนยังไม่เกิดใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวบางเดี๋ยวอาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากท่านใดที่ เข้าลักษณะของการซื้อรถแล้วมีปัญหาการใช้งานหรือเกิดความไม่มั่นใจต่อการใช้บริการเนี่ยก็สามารถร้องเรียนมาได้ที่สภาผู้บริโภคเบอร์สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์สองหรือผ่านเพจเว็บไซต์สภาองค์กรผู้บริโภคครับผม
ครับก็อย่างนี้คืออยากจะฝากพวกพวกเรานิดหนึ่งว่า ในการดำเนินคดีกับผู้บริโภคนะครับทางสภาองค์กรเนี่ย ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันบางคดีที่สภาองค์กรฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่มศาลพิพากษาชนะคดีแล้วนะครับผู้บริโภคเองเนี่ยนอนอยู่กับบ้านเห็นทีวีประกาศชนะคดีแล้วเนี่ยนะครับ แค่มาใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็สามารถที่จะบังคับคดีได้แต่ก็มีหลายรายนะครับ ไม่ได้ยื่นเข้ามาภายในระยะที่ศาลกำหนดอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่าการฟ้องคดีแบบกลุ่มเนี่ยเราต้องการใช้พลังของผู้บริโภคในการในการกำกับดูแลผู้ประกอบการ ถ้ากรณีเนี้ยเนต้าที่เราฟ้องไปสมมติว่าศาลพิพากษาให้เราชนะคดีแล้วก็ประกาศขอบเขตสมาชิกกลุ่มแล้วที่บอกว่ามี สองหมื่นสามพัน กว่าคันอ่ะกว่าคนเนี่ยนะครับแต่พอประกาศแล้วชนะคดีแล้วปรากฏว่ามีแค่โจทก์หกคนเนี่ยมายื่น ร้องค่าเสียหายซึ่งอย่างนี้มันไม่เกิดพลังไงเพราะงั้นสิ่งที่เราฝากไว้คือว่าขอให้พวกเราต้องลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตนเองที่มีอยู่นะครับเพราะมันกฎหมายเปิดช่องทางให้ได้อยู่แล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้ทีมทนายได้พูดสักนิดนึงนะครับ
ก็อยากฝากภาครัฐรัฐบาลก่อนที่จะออกมาตรการส่งเสริมนะคะเกี่ยวกับ ผู้ผู้ประกอบการรถ อี วี นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่จะให้เห็นว่าในสังคมเนี่ยได้รับผลกระทบ นะคะประชาชนได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ก่อนที่จะออกมาตรการส่งเสริมใดๆควรจะมีกลไกต่างๆที่จะ ควบคุม ใดๆที่จะไม่ให้เกิดปัญหาอันนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ก็ <coughs> คือจริงๆอยากจะเสริมผู้ที่ใช้รถเนต้านิดนึงนะครับว่าคือจริงๆแล้วอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เสียหายคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใช้รถชาวเนต้าเนี่ยรับรู้ได้โดยทั่วไปเลยก็คือ ในส่วนของ เคลม warranty เนี่ยไม่มีอยู่ไม่มีอยู่จริงนะครับในส่วนของ รถซ่อมฉุกเฉินเนี่ยที่มีระยะสัญญาถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณห้าปีเนี่ยณตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับในส่วนของ call center เนี่ยที่โทรไปนะตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึง ด้วยความเข้าใจของผมนะครับผมจึงมองว่าผู้ที่ใช้รถเนต้าเนี่ยเป็นผู้เสียหายทุกท่านครับ ก็ในเมื่อท่านไม่มาคุยท่านก็ต้องมาคุยกับผมในศาลเนี่ยแหละครับขอบคุณครับ
ปิด
ครับ
อืมปิด
ครับ
อืม
เอ่อครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจสภาผู้บริโภคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับการดำเนินคดีนี้นะครับก็จะมีการรายงานให้ทุกท่านทราบต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ